คลิปนี้ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์การรักษาภาวะหยุดหายใจขณะหลับของผมเองนะครับซึ่งผมเป็นโรคนี้มาเรื้อรังประมาณสัก 2-3 ปีแล้ว ก็รู้สึกว่ามันกระทบกับชีวิตของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเรื่องของความจำนะครับแล้วก็ หลักๆเลยก็คือมันง่วงนอนตลอดเวลา แม้แต่กระทั่งตอนขับรถก็ตามนะครับคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีปัญหาเหมือนกันแหละก็คือเรานอนหลับแล้วเนี่ย6ชั่วโมง7ชั่วโมง8ชั่วโมงแล้วเรารู้สึกว่านอนได้ไม่เต็มอิ่มง่วงเหงาหาวนอนตลอดเวลานะครับนั่งนั่งอยู่บางทียังหลับได้เลยอะแล้วยิ่งเฉพาะตอนขับรถเนี่ยโอ้โห แทบจะสับประงกเลยครับต้องหาอะไรกินตลอดนะครับเพื่อให้ร่างกายมันตื่นนะครับถ้าใครเคยมีปัญหาแบบนี้เนี่ยอยากให้ฟังต่อนะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับเหมือนผมนะฮะสำหรับวิธีการรักษาโรคนี้นะครับหลังจากที่ผมหาข้อมูลมาก็คือคุณต้องตรวจ sleep test พอตรวจ sleep test เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำนะครับว่าจะต้องรักษาด้วยวิธีการไหนบ้างซึ่งครั้งแรกที่ผมไปตรวจ sleep test ผมไปตรวจที่โรงพยาบาลรามา แล้วคุณหมอก็บอกว่าโอเคมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะครับแต่ก็มีไม่เยอะมากแต่มี เพราะฉะนั้นวิธีรักษาก็คือใช้เครื่อง CPAP หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับเครื่องนี้นะครับ CPAP CPAP ก็เป็นเครื่องอัดอากาศนะครับผมอธิบายง่ายๆก็แล้วกันนะคือได้มีโอกาสลองใช้แล้วคือตอนที่เรานอนนะครับมันจะเป็นเหมือนเป็นหน้ากากออกซิเจนมาครอบแบบนี้ครอบเราไว้แล้วก็อัดอากาศเข้าไปข้างใน อัดเข้าไปครับเพราะว่า คนที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับครับตรงบริเวณหลอดลมที่คอเนี่ยครับ มันจะถูกปิดกั้นไอ้เครื่อง CPAP เนี่ยครับมันก็จะอัดอากาศเข้าไปเพื่อให้เรานั้นสามารถหายใจได้นะครับภาวะหยุดหายใจก็คือเราไม่หายใจขณะที่เรานอนนั่นแหละเครื่อง CPAP เนี่ยก็จะช่วยเราอัดอากาศเข้าไปให้เรานั้นหายใจได้เหมือนเดิมนะแต่ผมมีปัญหาคือผมใส่แล้วผมนอนไม่หลับ อันเนี้ย ลำบากชีวิตเลยตอนที่ใส่ครั้งแรกครับนอนไม่ได้เลยแล้วก็ทางผู้จัดจำหน่ายเนี่ยเขาก็ให้เราลองนะ7วันให้เราลองก่อนว่าเราเป็นยังไงบ้าง7วันนอนไม่ได้เลยสักวันครับ ก็เลยตัดสินใจไม่ซื้อเพราะว่าคิดว่าซื้อมาก็คงไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นและคงจะต้องเสียเงินเปล่าแน่ๆเครื่องนึงก็ไม่ใช่ถูกนะประมาณ 4-5 หมื่นอ่ะ แพงเหมือนกันครับเรารักษาด้วย CPAP ไม่ได้แล้วก็ต้องหาทางเลือกอื่นๆใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็เลยทนอาการแบบนี้ก็ง่วงเหงาหาวนอนแบบนี้มาตลอดนะครับ จนหาข้อมูลไปเรื่อยจนเจอว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีทางเลือกอื่นเหมือนกันนะก็ไปตรวจที่อีกคลินิกหนึ่งนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนอนโดยเฉพาะเลยแต่งงกับคลินิกนี้มากเข้าไปนึกว่าเป็นสถานเสริมความงาม จริงๆผมเข้าไปผมงงเอ๊ะที่นี่มันสถานเสริมความงามหรือเปล่านะครับที่ Vital Sleep ตรงพญาไทนะก็ตกใจเหมือนเป็นสถานเสริมความงามปรับโฉมหน้าปรับโครงหน้าแต่งขากรรไกรเพื่อปรับโฉมหน้าอะไรแบบนี้ครับเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการนอนของเราไหมอะไรเงี้ยแล้วก็อ่ะลองดูเพราะเขาบอกว่า มันมีทางเลือกอื่นๆอีกนอกเหนือจากการใช้เครื่อง CPAP นะครับก็ไปตรวจ sleep test ปกติก็โอเคแน่นอนผลมันก็บอกอยู่แล้วว่าผมเป็นภาวะหยุดหายใจขณะหลับแต่ไม่ได้เป็นเยอะมากนะครับแต่เป็นไม่เยอะ หลังจากตรวจ sleep test เสร็จแล้วนะครับที่นี่เนี่ยเพิ่มเติมก็คือเขามีการสแกน CT สแกนด้วยก็ CT สแกนบริเวณรอบคอของเราทั้งหมดเลยมันก็ช่วยวิเคราะห์ให้มันละเอียดขึ้นแหละว่าภาวะหยุดหายใจขณะหลับของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับ สาเหตุที่เกิดขึ้นก็คือ 1 ผมเนี่ยเป็นคนที่นอนอ้าปาก เพราะก่อนหน้านี้ตอนเด็กๆผมเป็นภูมิแพ้มาก่อนพอเราเป็นภูมิแพ้ครับเราจะหายใจไม่ค่อยได้ใช่ไหมหายใจทางจมูกไม่ค่อยได้เราก็จะอ้าปากเพื่อหายใจ ทีนี้พอการที่เราอ้าปากเพื่อหายใจเนี่ยครับมันทำให้กล้ามเนื้อบริเวณปากทั้งหมดเนี่ยนะครับ รวมไปถึงลิ้นด้วยเนี่ยมันอ่อนคล้อยลงคือ มัน อ่อนแรงลงอ่ะพออ่อนแรงลงเนี่ยนะครับปากผมก็เลยปิดไม่สนิทเวลาที่นอนแล้วลิ้นเนี่ยมันก็เลยตกลงไป อุดกั้นบริเวณหลอดลมของเราทำให้เรานั้นนอนกรนแล้วก็ เกิดการหายใจติดขัดระหว่างนอน อันนี้เป็นสาเหตุหลักนะครับทางแก้ก็คือ 1 ตอนแรกคุณหมอก็แนะนำเครื่อง CPAP แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าหยุดหายใจไม่มากขนาดนี้นะครับและดูจากโครงสร้างแล้วเนี่ยคิดว่าแก้ที่ต้นเหตุนั่นก็คือ เอาลิ้นที่มันตกลงไปอุดกั้นทางเดินหายใจเนี่ย ดึงมันขึ้นมา เฮ้ยเราบอกให้ทำได้ด้วยเหรอดึงมันขึ้นมาอะไรเงี้ย เขาบอกทำได้มันมีวิธีซึ่งเราต้องทำกายภาพบำบัดบริเวณหน้าของเราทั้งหมดนะครับบริเวณรอบปากหน้าลิ้นขากรรไกรทั้งหมดเนี่ยต้องทำกายภาพบำบัด เพื่อให้กล้ามเนื้อต่างๆนะที่มันไม่เคยใช้งาน กล้ามเนื้อถ้าเราไม่ใช้งานมันเนี่ยมันจะอ่อนแอลงถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ของผมมันจะอ่อนแอมาก ต้องกายภาพบำบัดมันฝึกให้มันแข็งแรงขึ้นมันจะได้กลับมาทำงานเหมือนเดิมลิ้นที่เคยตกลงไปก็จะดึงมันกลับขึ้นมาให้อยู่ในตำแหน่งเดิมที่มันควรจะเป็นแล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณรอบขากรรไกรปากทั้งหมดนะครับให้มันแข็งแรงให้เราปิดปากสนิทเวลาที่เรานอนครับอันนี้คือทางแก้แต่วิธีการนี้ แก้ที่ต้นเหตุก็จริงแต่ใช้เวลานานมาก ซึ่งกว่าบริเวณกล้ามเนื้อปากขากรรไกรลิ้นจะแข็งแรงพอที่เราจะหายจากภาวะหยุดหายใจเนี่ยครับผมอาจจะง่วงเหงาหาวนอนไปอีกประมาณเกือบปีกว่าๆนะครับก็มีวิธีที่2นั่นก็คือใช้เครื่องมือทางทันตกรรมเข้าช่วยนะครับเครื่องมือทางทันตกรรมเนี่ยนะครับมันจะเหมือนกับ retainer ครับเพื่อนๆครับซึ่งอันนี้ผมก็มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะ นี่คือ ที่ผมทำมามันเป็น retainer ที่สั่งตัดขึ้นมาพิเศษนะครับสั่งผลิตขึ้นมาพิเศษสำหรับ ฟันของเราโดยเฉพาะมันจะมีหน้าตาแบบนี้นี่ นี่นะครับ มันจะมีหน้าตาแบบนี้ เป็น retainer พิเศษนะครับที่สั่งขึ้นมา เป็นเครื่องมือทางทันตกรรมครับ อันนี้คือ ฟันชิ้นบน ฟันแถวบนของผมทั้งหมด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟันแถวล่างของผมนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปในปาก หลักการของมันก็คือพอใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยครับ เจ้าตัวเครื่องมือนี้เนี่ยมันจะช่วยดึงคางของเราออกมาข้างหน้า เวลาผมนอนมันจะเป็นอย่างนี้ คางผมจะยื่นอย่างนี้ฮะ พอคางเรายื่นอ่ะ พอเพื่อนๆลองดูนะ พอคางเรายื่นปุ๊บนะครับ เราจะหายใจได้สะดวกขึ้น ผมก็ตื่นเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ คือตอนแรกหมอเขาบอกให้ลองทำดู ให้ลองยื่นคางอย่างนี้ดู แล้วลองก้มหน้าอย่างนี้ เราจะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราก้มหน้าอย่างนี้นะ แล้วเราหายใจเราจะติดขัด ใช่ไหม แต่พอเรายื่นคางมาปุ๊บ เราจะหายใจได้ง่ายขึ้น เพราะว่าการที่คางมันยื่นออกมา มันจะช่วยเปิด ทางเดินหายใจของเรานะครับ เพราะไอ้เจ้าเครื่องมือทันตกรรมตัวนี้ครับ มันจะช่วยเปิดทางเดินหายใจของผมในขณะที่ผมหลับนะครับ ช่วยให้ผมนั้นหายใจได้ดีขึ้นนะครับ และหลังจากที่ผมใส่เจ้าตัวนี้มาร่วม 2 เดือนแล้ว ก็รู้สึกถึงความต่างได้เลยครับว่า เราไม่ง่วงเวลาที่เรา ขับรถเราทำงาน เรารู้สึกเราไม่ง่วงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Deep Sleep ผมใส่ Garmin Tracking เอาดูนะ ก่อนหน้านี้ Deep Sleep ผมเนี่ยไม่เคยเกินชั่วโมง ครั้งนี้ ผมอย่างน้อยนะ 2 ชั่วโมงอัพ ทุกคืน อันเนี้ย เห็นถึงความแตกต่างเลย แล้วก็ รู้สึกว่าเราสดชื่นขึ้นในแต่ละวันที่เราตื่นขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะครับ แล้วไม่อยากใส่เครื่อง CPAP เพราะว่าเครื่อง CPAP เนี่ยปัญหาคือมันต้องพกไปตลอดไง คือถ้าเกิดคุณใส่เครื่อง CPAP คุณอาจจะต้องพกไปตลอดทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดไปที่ไหนก็ตาม คุณต้องพกติดตัวไปตลอดเวลา แต่ยังไงก็ตามนะใครที่มีปัญหาเรื่องภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ก็แนะนำว่าควรจะไปหาหมอดีกว่า ครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์เฉยๆ แล้วก็แนวทางการรักษาของผม แต่กับเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีภาวะหยุดหายใจที่แตกต่างกัน เช่นบางคนอาจจะมากเป็นพิเศษอะไรเงี้ย บางคนหยุดหายใจทุกนาทีก็มีนะครับ ต้องให้คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยดูว่าจะต้องใช้เครื่องมือแบบไหนในการรักษานะครับเพื่อนๆครับสำหรับค่าใช้จ่ายในการรักษาภาวะหยุดหายใจขณะหลับของผมนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มต้น Sleep Test ประมาณ 8,000 นะครับ แล้วก็ไปทำ CT สแกนเนี่ยตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยนะครับอีกประมาณ 3,000 กว่าบาท เจ้าตัวนี้แหละแพงสุด เนี่ยแพงสุดเลย เนี่ย ตัวเนี้ยนะครับสั่งตัดพิเศษสำหรับฟันของเราโดยเฉพาะ อยู่ที่ประมาณ 70,000 ครับ 70,000 แล้วก็ผมเข้าคอร์สการทำกายภาพบำบัดเพื่อรักษาที่ต้นเหตุอีกคอร์สหนึ่งประมาณ 20,000 กว่าบาทเบ็ดเสร็จแล้ว100,000ครับ แต่100,000ที่จ่ายไป กับชีวิตใหม่ที่เราได้ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าคุ้มมากๆนะครับ เราไม่ง่วงเหงาหาวนอนเวลาที่เราทำงานเราไม่ง่วงเวลาที่เราขับรถซึ่งมันส่งผลดีกับความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็ครอบครัว100,000ผมถือว่าไม่แพงเลยนะครับกับสิ่งที่เราได้จากการรักษา ภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะครับยังไงขอฝากคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับใครที่มีปัญหานี้อยู่นะครับอย่านิ่งนอนใจนะ เพราะว่าภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะครับนอกจากจะส่งผลเสียกับการทำงานของเราการใช้ชีวิตประจำวันของเราแล้วเนี่ยมันยังมีโอกาสเสียชีวิตได้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆครับใครที่เคยรักษาโรคนี้แล้วหายแล้วเรียบร้อยนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับบอกกับเพื่อนๆหน่อยครับว่าคุณใช้วิธีการไหนในการรักษานะครับส่วนใครที่คิดว่ามีอาการคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆผมง่วงเหงาหาวนอนตลอดเวลาแบบนี้ ยังไงก็ลองแวะไปตรวจ sleep test ดูนะครับตอนนี้มีหลายที่เลยนะฮะคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับบ๊ายบาย